ค่ะสำหรับความปลอดภัยนะคะ ตลาดสดบางปลาเรานะคะ จุดเข้าของตลาดนะคะ จะมีสองฝั่งค่ะ จากเมื่อก่อนเปิดหลายทางนะคะ ทีนี้ก็คือจะมีจุดคัดกรองแค่สองทางค่ะ ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ค่ะ อ่าทางเข้าก็จะมีจุดวัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการใช้ล้างมือนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าหรือว่าจะเป็นลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตลาดเรานะคะ ก็ทำความสะอาดพ่นฆ่าเชื้อค่ะ ก็ลูกค้าทุกคนก็ไว้ใจได้นะคะ ว่าตลาดเราสะอาดค่ะ ปลอดภัยค่ะ ไร้โควิดแน่นอนค่ะ